คู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ บาเบลสแบกกับกรอยเทอร์เฟิร์สนะครับ ก็เป็นกรอยเทอร์เฟิร์สจะบุกชนะบาเบลสแบกครับ ผมว่า 3-1 นะครับมักเดบวกกับซังเปาลีผมว่าซังเปาลีบุกเฉือน 1-0 นะครับ แล้วก็อูมครับเนิร์นแบกนะครับ ไม่เสมอ 2-2 ก็เนิร์นแบกชนะ 2-1 ครับ สูสีครับเนิร์นแบกไม่ได้บุกมาเคี้ยวอูมง่ายๆ นะผมว่าแล้วก็เวเฮนกับดอร์ทมุนด์ผมว่าดอร์ทมุนด์บุกชนะเวเฮน 4-1 ครับ นี่คือคืนวันเสาร์ครับเดเบโพคาวนะครับอ่ะต่อไปครับ <coughs> ไปที่วันอาทิตย์นะครับ ก็มีถึงคู่สุดท้ายคือวูฟบุกเกอร์คิกเกอร์กับไฟบวกนะครับ โอเค ก็เป็นคาไซเยน่ากับโคโลนนะครับผมว่าโคโลนจะบุกคาไซเยน่า 3-1 เอเวอร์สแบกกับไมล์ผมว่าไมล์ชนะ 2-0 วิลลิงเกนนะครับกับชาเก้04ชาเก้บุกชนะ 4-0 นะครับ แล้วก็เมปเป้นกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ผมว่าเมปเป้นแพ้แฮร์ธ่า 1-3 รอยเซนมึนสเตอร์กับโวฟบวกโวฟบวกบุกชนะ 3-1 TUSRW โคเบลนซ์กับยาเลเกสบวกยาเลเกสบวกบุกชนะ 2-1 ครับทุกคิวมึนเช่นกับยูเนนเบอร์ลินยูเนนเบอร์ลินบุกชนะ 2-0 โอเดนบวกกับโฟร์ตูนาดุสเซลดอฟดุสเซลดอฟชนะ 2-1 มันไฮม์กับแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตบุกชนะ 2-1 แล้วก็บาวชวากับฮัมบูร์กฮัมบูร์กบุกชนะ 1-0 แล้วก็รอสตอกกับไฮเดนไฮม์ไม่เสมอกันก็เป็นไฮเดนไฮม์รอสตอกชนะไฮเดนไฮม์ 2-1 นะครับ แล้วก็ วอสบุกเกอร์คิกเกอร์กับไฟบวกไฟบวกบุกชนะ 1-0 ครับ โอเคครับ คืนวันอาทิตย์เรียบร้อยครับผม